เคยรู้สึกกันไหมครับว่าทำไมจู่ๆร่างกายเรามันเหมือนเล่นตุกติกกับเราซะงั้น ทั้งๆที่เราก็พยายามดูแลตัวเองดีแล้วนะ กินของดีออกกำลังกาย แต่ผลลัพธ์มันกลับไม่เหมือนเดิม วันนี้เราจะมาไขปริศนาสุดทึ่งนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ ความรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลา สมองเบลอๆ คิดอะไรไม่ค่อยออก หรือว่าน้ำหนักที่แบบโหทำไมมันลดยากขนาดนี้ อาการพวกนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือเบาะแสชิ้นสำคัญเลย ในคดีสืบสวนทางชีววิทยาที่เรากำลังจะตามล่าหาความจริงกัน โอเคครับ มาเริ่มการสืบสวนกันเลยดีกว่า อาการน่าหงุดหงิดใจเหล่านี้เนี่ยมันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเองครับ มันกำลังจะพาเราไปเจอกับเรื่องราวที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะ ที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเรานี้แหละ คืออาการพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่อนเพลียเรื้อรัง สมองตื้อ ปวดเมื่อยตามตัวหรือน้ำหนักลดยากเนี่ย หลายคนอาจจะโบยว่า อ๋อ ก็อายุมากขึ้นไง แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่สัญญาณปกติครับ มันกำลังส่งซิกบอกเราว่ามีปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น เป็นปัญหาระดับระบบเลยที่เรากำลังจะเจาะลึกลงไปดูกัน เอาละพอพูดถึงเรื่องแบบนี้ ผู้ต้องสงสัยรายแรกที่มักจะโดนชี้ตัวก่อนเพื่อนเลยก็คือฮอร์โมน ทุกคนจะบอกว่าเพราะฮอร์โมนมันตก แต่คำถามก็คือ มันใช่ผู้ร้ายตัวจริงเสียงจริงหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้น คือต้องยอมรับว่าฮอร์โมนมันลดลงจริงครับ ไม่ว่าจะเป็นโกรทฮอร์โมนที่ค่อยๆ ลดลงอย่างช้าๆ ตั้งแต่อายุ 30 หรือฮอร์โมนเพศที่ลดวูบวาบในช่วงวัยกลางคน พวกนี้มีส่วนทำให้เกิดอาการต่างๆ แน่นอน แต่มันเป็นเหมือนแค่ผู้สมรู้ร่วมคิดนะครับ ไม่ใช่ตัวบงการใหญ่ และนี่คือเบาะแสชิ้นสำคัญมากครับ รู้ไหมครับว่าเวลาที่เราเครียดมากๆ เครียดแบบเรื้อรังเนี่ย ร่างกายของเราเองนี่แหละ ที่มันเริ่มก่อวินาศกรรมการผลิตฮอร์โมนของตัวเอง เฮ้ยมันทำได้ยังไง มาดูกันครับ โอเค เรามาเจาะลึกกลไกนี้กันนะครับ ปกติร่างกายจะใช้วัตถุดิบที่เรียกว่าเพรกนิโนโลนไปสร้างฮอร์โมนดีๆ อย่างฮอร์โมนเพศใช่ไหมครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเครียดจัดๆ ร่างกายจะเข้าสู่โหมดเอาตัวรอดทันที มันจะสั่งเลยว่า เฮ้ย หยุดสร้างฮอร์โมนเพศก่อน เอาวัตถุดิบทั้งหมดไปสร้างคอร์ติซอล ฮอร์โมนความเครียดเดี๋ยวนี้ มันคือการขโมยกลางวันแสกๆเลยครับ เป็นกลไกฉุกเฉินที่ดันเปิดค้างไว้ ไม่ยอมปิด แต่เรื่องฮอร์โมนเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าอยากจะเจอผู้บงการตัวจริง เราต้องซูมเข้าไปให้ลึกกว่านี้อีก ลึกแบบลงไปถึงระดับเซลล์เลย ไปดูกันที่โครงข่ายพลังงานของร่างกายเรากัน และในระดับเซลล์นี้เอง เราจะเจอกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นเชื้อเพลิงของชีวิตเลยก็ได้ นั่นคือ NAD+ ครับ คิดง่ายๆว่า NAD+ เนี่ย มันเหมือนกับเงินสดในระบบเศรษฐกิจของเซลล์ เป็นสกุลเงินที่ทุกหน่วยงานในเซลล์ต้องใช้ ไม่ว่าจะจ่ายเป็นค่าแรงให้ทีมซ่อมแซม DNA หรือใช้เติมน้ำมันให้โรงไฟฟ้าของเซลล์ พูดง่ายๆ คือถ้าไม่มี NAD+ เนี่ยนะ เศรษฐกิจในเซลล์เราล่มสลายทันทีเลยครับ ทีนี้ลองนึกภาพตามนะครับว่าในร่างกายเราเนี่ยมันมีบริษัทรับเหมาซ่อมแซมอยู่ ทีมแรกชื่อเซอร์ทูอินเป็นทีมซ่อมบำรุงทั่วไป คอยดูแลเล็กๆน้อยๆ พวกเขาทำงานก็ต้องใช้เงินเดือน ซึ่งก็คือ NAD+ นี่แหละ แต่อีกทีมหนึ่งครับชื่อพับทีมนี้เป็นเหมือนหน่วยกู้ภัยฉุกเฉิน เวลาเกิดเหตุร้ายแรงแบบ DNA พังยับเยิน ทีมนี้จะรีบเข้าไปซ่อมทันที แต่งานด่วนงานเสี่ยงแบบนี้ ค่าจ้างก็แพงเป็นพิเศษ พวกเขาเบิก NAD+ ไปใช้ทีละมหาศาลเลย และนี่แหละครับ คือจุดหักมุมของเรื่องราวทั้งหมด ปัญหาที่แท้จริงมันอาจจะไม่ใช่ว่าเราผลิตพลังงานหรือ NAD+ ไม่พอ แต่มันมีรูรั่วครับ มีบางอย่างกำลังทำให้พลังงานของเรามันรั่วไหลออกไปอย่างมหาศาลต่างหาก ดูข้อมูลนี้สิครับ น่าตกใจมาก ตอนเราอายุ 20 เนี่ยนะ ระดับ NAD+ เราจะเต็มเปี่ยมเลย แต่พออายุแตะเลข 5 ปุ๊บ โห มันหายไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ เชื้อเพลิงชีวิตหายไป 50%มันเกิดอะไรขึ้น และกราฟถัดไปนี่แหละครับที่ให้คำตอบ มันเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายเลย ในขณะที่ NAD+ ของเรากำลังดิ่งลงเหว มันกลับมีเอนไซม์ตัวร้ายตัวหนึ่งที่ชื่อว่า CD38 ที่กราฟการทำงานของมันพุ่งสวนขึ้นมาอย่างกับจรวดเลย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ เจ้า CD38 เนี่ยมันไม่ได้แค่ใช้ NAD+ เหมือนทีมซ่อมบำรุงนะ ไม่ใช่เลย แต่มันทำลายครับ มันคือตัวการที่เจาะรูรั่วในถังพลังงานของเราโดยตรงเลย คำถามที่สำคัญกว่าคือ แล้วใครแหละที่เป็นคนสั่งให้ CD38 มันอาละวาดแบบนี้ โอเค ตอนนี้เรารู้จักผู้สมรู้ร่วมคิดแล้ว นั่นคือเรื่องฮอร์โมนที่แปรปรวน เรารู้จักมือระเบิดแล้ว นั่นคือเจ้า CD38 แต่ใครกันล่ะที่เป็น mastermind ตัวจริง ใครที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังทั้งหมด เอาละครับ ถึงเวลากระชากหน้ากากผู้บงการกันแล้ว และผู้ร้ายตัวจริง ตัวบงการของเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คือ การอักเสบเรื้อรังครับ มันไม่ใช่การอักเสบแบบปวดบวม แดงร้อนที่เรารู้จักนะ แต่มันเป็นการอักเสบระดับต่ำๆที่เหมือนไฟป่าที่ค่อยๆ คุกรุ่นอยู่เงียบๆในร่างกายเรา และไฟเนี่ยแหละครับที่เป็นตัวสั่งการทั้งปฏิบัติการขโมยฮอร์โมน และปฏิบัติการเจาะถังพลังงานของเรา แล้วเจ้าการอักเสบเนี่ยมันไม่ได้ทำงานคนเดียวครับ มันมีลูกสมุนมือขวาอยู่ 3 ตัวคอยช่วย ตัวแรกเลยคือไขมันในช่องท้อง ไอ้ไขมันพุงนี่แหละครับ มันไม่ใช่แค่ก้อนไขมันเฉยๆนะ มันคือโรงงานผลิตสารอักเสบชั้นดีเลย ตัวที่ 2 คือเซลล์ซอมบี้ครับ คือเซลล์แก่ๆที่ไม่ยอมตาย แต่กลับลอยไปลอยมาแล้วก็พ่นสารพิษอักเสบไปทั่วร่างกาย และตัวสุดท้ายก็คือความเครียดเรื้อรังที่เราคุ้นเคยกันดี ซึ่งมันตัวจุดชนวนให้เกิดการขโมยฮอร์โมนตั้งแต่แรก และทั้งหมดนี่แหละครับที่มันสร้างเป็นวงจรอุบาทที่ไม่มีวันจบสิ้น ลองคิดตามนะครับ การอักเสบไปสั่งให้ CD38 ทำงานหนักขึ้น พอมันทำงานหนักมันก็ไปทำลาย NAD+ พอ NAD+ ซึ่งเป็นพลังงานหมด เซลล์ก็ซ่อมตัวเองไม่ได้ พอซ่อมไม่ได้ก็กลายเป็นเซลล์ซอมบี้มากขึ้น แล้วเซลล์ซอมบี้ทำอะไรครับ ก็สร้างการอักเสบเพิ่มขึ้นอีก วนกลับไปที่จุดเริ่มต้น แต่มันจะรุนแรงขึ้นทุกๆ รอบ น่ากลัวมากครับ เอาละครับ ตอนนี้คดีคลี่คลายแล้ว เรารู้จักตัวละครครบหมดแล้วทั้งผู้ต้องสงสัย ผู้ร้ายตัวจริงและกลไกทั้งหมด ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด เราจะสู้กลับยังไง เราจะทวงคืนพลังงานของเรากลับมาได้ยังไง และนี่คือ keyword สำคัญเลยครับ เป้าหมายหลักของเราไม่ใช่การพยายามหาอะไรมาเติมพลังงานเข้าไป เพราะมันก็เหมือนกับการพยายามเติมน้ำใส่ถังที่มันรั่วอยู่นั่นแหละครับ เติมไปเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม สิ่งแรกที่เราต้องทำและสำคัญที่สุดเลยก็คือ อุดรูรั่วครับ เราต้องหยุดการรั่วไหล ซึ่งก็คือการจัดการกับการอักเสบเรื้อรังให้ได้ก่อน แล้วจะอุดรูรั่วได้ยังไง นี่คือ 5 เสาหลักเป็นเหมือนแผนการรบของเราเลยครับ 1. สุขภาพเมตาบอลิซึม ง่ายๆเลยคือการลดน้ำตาล ลดแป้งขัดสี แค่นี้ก็เหมือนเราไปปิดสวิตช์โรงงานผลิตการอักเสบในตัวแล้ว 2. โภชนาการครับ การทำ IF หรือการกินผักอย่างพาสลีย์ขึ้นฉ่ายฝรั่ง พวกนี้มีสารที่ช่วยยับยั้งเจ้าตัวร้าย CD38 ได้ 3. การออกกำลังกายแบบเข้มข้น ไม่ว่าจะเป็น HIIT หรือ Weight Training นี่คือวิธี Boost NAD+ และ Growth Hormone ที่ดีที่สุดตามธรรมชาติเลย 4. การนอนหลับให้ลึกและมีคุณภาพ เพราะนี่คือช่วงเวลาทองที่ทีมซ่อมบำรุงของร่างกายจะออกมาทำงานครับ และสุดท้าย เสาหลักที่ 5 การจัดการความเครียด เพื่อไปตัดวงจรการขโมยฮอร์โมนตั้งแต่ต้นตอ ทั้งหมดนี้มันทำงานร่วมกันครับ เป็นแผนแบบองค์รวมที่จัดการปัญหาจากรากของมันจริง ๆ ดังนั้นสุดท้ายแล้วนะครับมันไม่ใช่เรื่องของการพยายามหยุดความแก่ เพราะนั่นมันเป็นไปไม่ได้ แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือ เราจะเปลี่ยนวิธีที่เราจะแก่ลงได้ยังไงต่างหาก การทำความเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้ การควบคุมการอักเสบ มันก็คือการที่เราดึงอำนาจในการควบคุมร่างกายของเรากลับคืนมา ทั้งเรื่องพลังงาน เรื่องฮอร์โมน และความสดใสในชีวิต กุญแจในการไขวิกฤตพลังงานนี้มันอยู่ในมือของเราทุกคนนี่แหละครับ